มีพลังหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ประเมินต่ำมาตลอด แต่จริงๆ แล้วมันคืออาวุธเงียบที่ทรงพลังที่สุดในจิตวิทยามนุษย์ พลังที่ไม่ต้องใช้เสียง ไม่ต้องใช้อารมณ์ ไม่ต้องใช้อำนาจ แต่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ พลิกเกม และทำให้คนเคารพคุณโดยอัตโนมัติ พลังนั้นคือ การควบคุมอารมณ์ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ และคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ คือคนที่คนอื่นไม่กล้าล้ำเส้น เพราะมนุษย์เรามีสัญชาตญาณในการแยกแยะว่า ใครอ่อนแอทางอารมณ์ และใครแข็งแรงทางจิตใจ และโดยธรรมชาติ คนเราจะยำเกรงคนที่นิ่งกว่าเสมอ คนอารมณ์ร้อนจะชนะการปะทะในวินาทีนั้น แต่คนอารมณ์นิ่งจะชนะทั้งเกมในระยะยาว คนอารมณ์ร้อนจะพูดทุกอย่างที่คิด แต่คนอารมณ์นิ่งจะคิดทุกอย่างก่อนพูด และที่สำคัญที่สุด คนอารมณ์ร้อนมักเสียตัวตนเพราะอารมณ์ แต่คนอารมณ์นิ่ง ยิ่งนิ่ง ยิ่งมีพลัง การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่การกดความรู้สึก แต่คือการรู้เท่าทันตัวเอง รู้ว่าเมื่อไรควรหยุด รู้ว่าเมื่อไรควรปล่อย รู้ว่าเมื่อไรควรถอย และรู้ว่าเมื่อไรควรเดินต่อ มันคือศิลปะของการไม่ให้เรื่องชั่ววูบทำลายสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต
คนที่ควบคุมอารมณ์ได้มีสัญญาณบางอย่างที่คนรอบตัวรับรู้ได้แม้ไม่มีคำพูด เช่นความนิ่งที่ไม่ใช่เฉยเมย แต่เป็นความนิ่งที่มีพลังล้นอยู่ข้างใน เป็นความนิ่งที่คนรู้สึกได้ว่า ถ้าคุณจะพูด คุณพูดเพราะต้องพูด ไม่ใช่เพราะอารมณ์ดึงคุณไป และมันทำให้คำพูดของคุณมีน้ำหนักมากกว่าคนที่พูดตามอารมณ์ร้อยเท่า คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะไม่ตอบโต้เร็ว เขารอให้ใจนิ่งก่อน เขารอให้ภาพชัดก่อน เขารอให้ความจริงปรากฏก่อน เพราะเขารู้ดีว่าอารมณ์คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเร็วที่สุด และคำพูดที่มาจากอารมณ์มักสร้างบาดแผลที่แก้ไม่ได้ง่าย ๆ เขาเลือกไม่พูดในเวลาที่คนอื่นพูดรัว เขาเลือกไม่แสดงออกในเวลาที่คนอื่นโวยวาย เขาเลือกไม่ไล่ตอบโต้ในเวลาที่คนอื่นกำลังเสียสติ เพราะเขารู้ว่าการไม่ตอบไม่ใช่แพ้ แต่เป็นการไม่ให้ราคาสิ่งที่ไม่คู่ควรกับพลังของเขา นี่คือเหตุผลที่คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดูเหนือกว่า ไม่ใช่เหนือเพื่อข่ม แต่เหนือเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าทางจิตใจ ลึกกว่า มั่นคงกว่า และหนักแน่นกว่า การควบคุมอารมณ์ยังเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณแยกแยะคนได้ชัดเจนด้วย เพราะเมื่อตัวคุณนิ่ง คุณจะเห็นตัวจริงของคนรอบข้าง ว่าใครใช้คุณ ใครซื่อสัตย์ ใครจริงใจ ใครเอาเปรียบ ใครรักคุณจริง และใครแค่ต้องการผลประโยชน์จากคุณ เพราะเมื่อคุณไม่หลงไปกับอารมณ์ คุณจะเห็นทุกอย่างชัดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนโลกทั้งใบช้าลง และทุกสัญญาณของคนรอบข้างเด่นขึ้นแบบตรงไปตรงมา การควบคุมอารมณ์ยังทำให้คุณตัดสินใจดีขึ้น คุณจะไม่เลือกงานเพราะอารมณ์ ไม่ยึดติดคนเพราะความเหงา ไม่ทะเลาะเพราะความร้อนรุ่ม และไม่ล้มเลิกเพราะอารมณ์ชั่ววูบ คุณจะเลือกเพราะเหตุผลและคุณค่า ไม่ใช่เพราะอารมณ์และความอยากชั่วคราว สุดท้าย การควบคุมอารมณ์ทำให้คุณเป็นคนที่คนอื่นไว้ใจได้ เพราะคนที่อารมณ์นิ่ง คือคนที่คาดเดาได้ คือคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลาย คือคนที่อยู่แล้วรู้สึกปลอดภัย และคือคนที่พูดอะไร แล้วคนเชื่อว่าเขาจะทำตามนั้นจริง นี่คือพลังของการควบคุมอารมณ์ พลังที่ทำให้คุณดูเหนือกว่าคนอื่นโดยไม่ต้องพยายาม พลังที่ทำให้คนเกรงใจคุณโดยไม่ต้องขึ้นเสียง พลังที่ทำให้คนเคารพคุณโดยไม่ต้องอธิบาย และพลังที่เปลี่ยนคุณเป็นผู้นำที่แท้จริงจากภายใน เพราะสุดท้าย คนที่ชนะอารมณ์ตัวเองได้ คือคนที่ชนะทุกอย่างในชีวิตได้
ในโลกที่เต็มไปด้วยการสื่อสาร เสียงดัง ความวุ่นวาย และการแสดงออกที่เกินจริง คนจำนวนมากพยายามทำให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น ผ่านคำพูด การแสดง หรือการสร้างภาพบนโซเชียล แต่มีพลังหนึ่งที่เหนือเหล่านั้นทั้งหมด พลังที่ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่กลับทรงอิทธิพลที่สุดในการดึงดูดใจมนุษย์ นั่นคือ พลังของความจริงใจ ความจริงใจเป็นพลังเงียบชนิดหนึ่ง มันไม่ฉูดฉาด ไม่ต้องการการนำเสนอ แต่ส่งผลกระทบลึกในระดับที่คนเราต่างรู้สึกได้ แม้ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูด เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สัมผัสความรู้สึกละเอียดอ่อนเกินกว่าที่ตัวเองรู้ แม้คนจะโกหกได้ แต่ความรู้สึกจะไม่โกหก หัวใจจะรับรู้เสมอว่า ใครจริง ใครแกล้ง ใครหวังผล ใครทำเพราะใจจริง ๆ ความจริงใจจึงกลายเป็นเสน่ห์ที่แท้จริงของมนุษย์ เป็นพลังที่แม้คนพูดน้อยก็โดดเด่นกว่าเสียงดังของคนมากมาย ที่พูดแต่ไม่ได้ทำจริง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกว่าทำไมความจริงใจถึงทรงพลังนัก ทำไมมนุษย์ถึงถูกดึงดูดโดยคนจริงใจแบบไม่รู้ตัว และจะฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่ทรงพลังนี้ออกไปได้อย่างไร เตรียมตัวให้ดี เพราะนี่คือหนึ่งในหัวข้อที่เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนนิสัย และเปลี่ยนบุคลิกของคุณได้จริง 1. ความจริงใจคือรากแก้วของตัวตนไม่ใช่ภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นได้ง่าย แต่ตัวตนจริงคือสิ่งที่แสดงออกโดยไม่ต้องพยายาม ความจริงใจจึงเป็นเหมือนรากแก้วของต้นไม้ มันลึกมันมั่นคง มันไม่หวือหวา แต่มันคือสิ่งที่ทำให้ต้นไม้ยืนอยู่ได้ หลายคนประสบความสำเร็จจากภาพลักษณ์ แต่ประสบความสำเร็จระยะยาวจากตัวตนจริง เพราะภาพลักษณ์เสแสร้งได้ไม่นาน และคำพูดจะหมดพลังลงเมื่อการกระทำไม่สอดคล้อง แต่ความจริงใจเป็นพลังที่ไม่มีวันหมดอายุ เพราะมันคือธรรมชาติของมนุษย์แท้ๆ 2. ทำไมความจริงใจจึงสัมผัสได้แม้ไม่พูดอะไรเลย มนุษย์สื่อสารกันผ่านคำพูดเพียง 7%ส่วนอีก 93%คือภาษากาย น้ำเสียง น้ำหนักความรู้สึก ดังนั้น คนพูดดีแต่ไม่จริงใจ ความรู้สึกมันขัด คนพูดน้อยแต่จริงใจ ความรู้สึกมันตรง ร่างกายของมนุษย์ตอบสนองต่อความจริงมากกว่าคำพูดเสมอ เพราะสมองส่วนอารมณ์ทำงานเร็วกว่าสมองส่วนเหตุผล นี่คือเหตุผลที่เราเจอใครบาปแรก ก็รู้สึกได้ว่า คนนี้ปลอม คนนี้หวังผล หรือคนนี้อบอุ่นและจริงใจ ความจริงใจไม่ใช่การพูดตรงๆ หรือพูดแรงๆ แต่คือความบริสุทธิ์ในความตั้งใจของเรา ความตั้งใจจริงถูกส่งผ่านแววตา ท่าที การเคารพคนตรงหน้า วิธีฟัง วิธีปฏิบัติ วิธีช่วย วิธีแสดงออกในวันที่ไม่ได้เตรียมตัวเลย นี่คือสัญญาณที่ปลอมไม่ได้เลย
3. ความจริงใจคือความสม่ำเสมอ ไม่ใช่การทำดีครั้งเดียว ใครๆก็ทำดีได้ในบางจังหวะ ในวันที่อารมณ์ดี หรือในวันที่อยากได้ผลประโยชน์ แต่คนจริงใจทำดีโดยไม่ได้หวังผล และทำดีแม้ไม่มีใครเห็น นี่คือสิ่งที่สร้างความเชื่อใจแบบลึกยาวนาน ความสม่ำเสมอเล็กๆ นี่เองที่กลายเป็นเสน่ห์ ตัวอย่างเช่น ไม่สร้างภาพด้วยคำพูด แต่ทำจริงทุกวัน ไม่สัญญาพร่ำเพรื่อ แต่ทำให้เห็นเมื่อถึงเวลา ไม่อวดว่าตัวเองเป็นคนดี แต่คนรอบข้างรู้สึกได้ ไม่พูดว่ารัก แต่แสดงออกด้วยการดูแล คนแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะ แต่คนก็เชื่อใจได้ทันที 4. ความจริงใจสร้างพลังความปลอดภัยทางอารมณ์ บนโลกนี้ คนที่พูดเพราะมีเยอะ คนที่แต่งตัวดีมีเยอะ แต่คนที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยทางใจมีน้อยมาก มนุษย์มักอยากอยู่ใกล้คนที่ ไม่ต้องคอยระวัง ไม่ต้องคอยเดา ไม่ต้องคอยระวังคำพูด ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกหลอก ไม่รู้สึกว่าถูกใช้ประโยชน์ คนที่จริงใจ คือคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้ทันทีแม้ไม่พูดอะไร ความปลอดภัยทางอารมณ์ เป็นสิ่งที่มนุษย์โหยหามากที่สุด และความจริงใจ คือกุญแจสำคัญที่สุดในการสร้างมัน 5. คนจริงใจมีแรงดึงดูดแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องพยายาม เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนมีเสน่ห์เฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยคำตอบคือ เขาเป็นตัวเองแบบจริงใจ ไม่เกรง ไม่แข่ง ไม่อยากเหนือกว่าใคร ไม่อยากให้ตัวเองดูดี แค่เป็นธรรมชาติและบริสุทธิ์ใจ ความเรียบง่ายนี่แหละคือเสน่ห์ คนจริงใจไม่ต้องแต่งเติม แต่กลับดูมีค่ากว่าคนที่พยายามสร้างภาพ เพราะมนุษย์เราจะสบายใจเมื่ออยู่กับคนที่ไม่เสแสร้ง และไม่รู้สึกถูกเปรียบเทียบ 6. ความจริงใจคือการทำมากกว่าพูด วลีที่ทรงพลังที่สุดคือ พูดให้น้อยแล้วทำให้มาก คำพูดอาจสวยหรู แต่การกระทำคือหลักฐาน มนุษย์เชื่อการกระทำมากกว่าคำพูดเสมอ คนจริงใจคือคนที่ ไม่พูดว่าเดี๋ยวช่วย แต่เดินไปช่วยเลย ไม่พูดว่าสู้ๆนะ แต่คอยอยู่ข้างๆจริง ไม่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ แต่แสดงออกเหมือนเป็นเพื่อน ไม่พูดว่ารักเธอให้ฟังทุกวัน แต่ทำให้รู้สึกว่ารักเสมอ ไม่พูดว่าจะทำให้ได้ แต่ตั้งใจลงมือทำจนสำเร็จ และคนแบบนี้ เวลาพูดเพียงไม่กี่คำกลับมีน้ำหนักมากกว่าคนที่พูดเป็นร้อยประโยค
7. คนจริงใจรับผิดชอบต่อความรู้สึกคนอื่น ความจริงใจไม่ใช่ พูดตรงจนทำร้ายคน แต่คือการพูดตรงด้วยความเคารพและคิดถึงใจคนฟังก่อนเสมอ นี่คือความละเอียดอ่อนที่หลายคนไม่เข้าใจ คนจริงใจไม่ใช่คนที่พูดแรง แต่คือคนที่พูดความจริงที่สร้างสรรค์ เขาจะไม่พูดเพื่อให้ตัวเองดูดี แต่จะพูดเพื่อให้คนตรงหน้าปลอดภัยและดีขึ้นจริง ๆ 8. ความจริงใจคือการไม่สร้างภาพเมื่อไม่มีใครเห็น ความจริงใจคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ดีที่สุดตอนที่ไม่มีใครดูอยู่ ทำงานยังตั้งใจไหม พูดยังสุภาพไหม ยังมีน้ำใจหรือเปล่า ยังรับผิดชอบเหมือนเดิมไหม นี่คือแก่นแท้ของความจริงใจ เพราะคนจริงใจจะเป็นตัวเองเสมอ ไม่ว่ามีคนเห็นหรือไม่ และคนแบบนี้จะถูกเคารพแบบลึกซึ้งโดยไม่ต้องอธิบายตัวเองเลย 9. เคล็ดลับฝึกความจริงใจให้กลายเป็นเสน่ห์ปรากฏ 1. ลดการสร้างภาพเพิ่มความเป็นธรรมชาติ โฟกัสที่เป็นของจริงมากกว่าดูดี 2. ทำในสิ่งที่พูดให้ได้ 80-100% เพราะนี่คือเครื่องพิสูจน์ความจริงใจที่ทรงพลังที่สุด 3. คำพูดที่ออกจากใจหนึ่งคำมีค่ามากกว่า100คำที่พูดเพื่อเอาหน้าหรือเอาใจ 4. ไม่โอ้อวด ไม่ข่มใคร คนจริงใจไม่จำเป็นต้องยกตัวเองเหนือใคร เพราะรู้คุณค่าในตัวอยู่แล้ว 5. ใส่ใจคนตรงหน้าเวลาพูดคุย การฟังด้วยใจบริสุทธิ์คือสัญลักษณ์ของความจริงใจชัดที่สุด 6. ไม่ทำดีเพื่อหวังผล แต่เพื่อสะท้อนตัวตน เมื่อทำดีเพราะใจอยากทำ พลังจะส่งออกไปจริง 10. ทำไมความจริงใจถึงเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีวันปลอมได้ เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่านพลังงานของกันและกันได้ แม้เราจะไม่รู้ตัว คนจริงใจจะมีออร่าหนึ่งที่แผ่ออกมา เป็นความอบอุ่น เป็นความสบายใจ เป็นความเชื่อถือ เป็นความรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วปลอดภัย และมันคือเสน่ห์ที่ไม่มีวันซื้อ ไม่มีวันลอกเลียน ไม่มีวันปลอม เพราะมันแผ่ออกมาจากภายใน คนที่มีความจริงใจอย่างแท้จริง จะถูกจดจำในใจคนอื่น แม้จะไม่พูดอะไรเลยก็ตาม ดังนั้น ความจริงใจคือพลังเงียบที่เปลี่ยนชีวิตได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยการสร้างภาพ คนจริงใจคือของแท้ที่หายากและมีคุณค่ามากที่สุด มันทำให้เราน่าเชื่อถือ น่าเข้าใกล้ น่าคบหา น่าไว้วางใจ เป็นที่รัก เป็นที่เคารพ เป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากเลย สิ่งที่ต้องทำมีเพียงอย่างเดียว เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่จริงแท้ที่สุด และปล่อยให้ความจริงใจพูดแทนเรา เพราะพลังนี้จะทำให้คุณโดดเด่นในแบบที่คำพูดไม่สามารถทำได้เลย